โรงเรียนเล็กๆในอำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสอง นอกเหนือจากการจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพแล้ว ยังส่งเสริมให้นักเรียนสร้างงาน สร้างอาชีพ มีรายได้ มีผลิตภัณฑ์ส่งออกไปยังต่างประเทศอย่างมากมาย และโรงเรียนบ้านไทรงาม ภายใต้การนำของนางวัฒนาโคจไกร ผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้ซึ่งมีวิสัยทัศน์นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาผนวกกับความร่วมมือของชุมชน สังคม ให้ลูกๆนักเรียนได้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะกระบวนการในการสร้างงานสร้างอาชีพอย่างมากมาย และในวันนี้นะคะ เราไปติดตามกันค่ะว่าสินค้าผลิตภัณฑ์ฝีมือนักเรียนมีอะไรบ้าง และมีขั้นตอนกระบวนการในการทำอย่างไรถึงสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้ ติดตามจากยุวเกษตรโรงเรียนบ้านไทรงามค่ะ
โรงเรียนบ้านไทรงามนะคะเป็นโรงเรียนเป็นสถานศึกษาขนาดเล็กนะคะ ที่มีการจัดนวัตกรรมขึ้นมาเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนและการบริหารสถานศึกษานะคะในรูปแบบของกิจกรรมยุวเกษตรนะคะยุวเกษตรได้มีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมไม่ได้ทำพร้อมด้วยกันนะคะเริ่มจากกิจกรรมแต่ละกิจกรรมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นทีละสเต็ปหลายๆกิจกรรมนะคะรวมกันรวมแล้วเป็นกิจกรรมยุวเกษตรที่ สร้างและพัฒนากระบวนการเรียนรู้ในสถานศึกษาเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็รวมถึงทำให้มีรายได้ทำให้มีรางวัลเช่นผ้ามัดย้อมนะคะกิจกรรมของโรงเรียนบ้านไทรงามนะคะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการจัดการศึกษาในสถานศึกษานะคะ แรกเริ่มก็เป็นการสร้างการเรียนรู้เป็นกระบวนการของโรงเรียนแต่เมื่อพัฒนากิจกรรมมากขึ้นก็เป็นรายได้ของโรงเรียนนะคะเป็นสินค้าส่งออกส่งไปยังต่างประเทศก็เช่นประเทศมาเลเซียนะคะประเทศดูไบนะคะประกาศนะคะเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ ที่ที่เกิดจากการ ดูในจุดประสงค์ของหลักสูตรก็คือสิ่งมีชีวิต แรกเริ่มก็มีการ มีการแก้ปัญหาที่จะให้เรียนรู้ได้จริงว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นี่อะไรบ้างหลายๆอย่างหลายๆหลายๆเรื่องแต่ว่ามาสรุปยอดในเรื่องของการจัดการเรียนรู้การผสมพันธุ์ปลากัดนะคะปลากัดมีทั้งประเภทปลากัดสวยงามปลากัดสายโหดนะคะเริ่มต้นก็เป็นแค่ความสนุกสนานและการเรียนรู้เท่านั้นการจัดการเรียนรู้ถัดไปก็มีการพัฒนาในเรื่องของการ ส่งขายนะคะส่งขายในในในเพจของปลาสวยงามนะคะ ส่งขายในกลุ่มของในโซเชียลกลุ่มต่างๆปลาสวยงามปลาประจำชาตินะคะ แล้วก็มีแพร่หลายไปส่งออกอีกเช่นกัน กระท่อมเป็นเกษตรธุรกิจของโรงเรียนนะคะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่เห็นอยู่ทางด้านหลังนี้นะคะเป็นโรงเรือนที่มีความจุของต้นต้นกล้าเนี่ยหนึ่งแสนต้นนะคะหนึ่งแสนต้นทำข้อตกลงกับทางชุมชนก็คือโรงเรียนจะรับเป็นแหล่งพัก ต้นกล้ากระท่อมนะคะ ในการดูแลการจัดการระบบทั้งหมดในเรื่องของการให้น้ำการให้ปุ๋ยนะคะที่โรงเรียนนะคะมีกิจกรรมการเลี้ยงกบ แล้วก็การเลี้ยงปลาดุกนะคะช่วงแรกๆก็ทำเพื่อโครงการอาหารกลางวันให้นักเรียนได้เรียนรู้แล้วก็ส่งเสริมอาหารกลางวัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งกบและปลาดุกนะคะนอกจากเป็นอาหารกลางวันแล้วเนี่ยนอกจากการไปซื้อลูกพันธุ์มาเพื่อที่จะเลี้ยงในระยะยาวแล้วเนี่ยคิดต่อยอดก็คือว่านำพ่อพันธุ์ของ กบพ่อพันธุ์ของปลาดุกนะคะมาผสมในระยะสั้นๆช่วงแค่ สองถึงสาม วันก็จะมีลูกพันธุ์กบแล้วก็ลูกพันธุ์ปลาดุกส่งขายฟาร์มต่างๆใกล้ๆบริเวณแถวนี้ในจังหวัดนครศรีธรรมราชหรือบริเวณใกล้เคียงนะคะแต่ประเด็นหลักก็คือทั้งกบและปลาดุกเป็นเป็นส่วนประกอบหลักของโครงการอาหารกลางวันนะคะกิจกรรมหนึ่งที่อยากจะคุยให้ฟังก็คือเรื่องชีววิถีที่เกี่ยวข้องสอดคล้องกับ กิจกรรมทุกกิจกรรมของโรงเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นไก่แจ้ไม่ว่าจะเป็นการปลูกเลี้ยงแคคตัสการใช้สับปะรดสีเพื่อเพื่อประดับอาคารสถานที่เพื่อเป็นสินค้าในการสร้างรายได้นะคะ ชีววิถีในโรงเรียนเนี่ยเป็นกระบวนการผลิตน้ำหมักชีวภาพขึ้นเพื่อใช้ในกระบวนการในวิถีเกษตรปลอดสารพิษนะคะ นอกจากนั้นชีววิถีเนี่ยนะคะยังมา สอนบูรณาการจัดกิจกรรมบูรณาการเป็นโครงงานช็อกไล่มดโครงการ ยากำจัดเหานะคะน้ำหมักยากำจัดเหาแล้วก็เจลล้างมือนี่คือกระบวนการชีววิถีที่ผนวกกับการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมของโรงเรียนหลายๆกิจกรรมร่วมกันเป็นเนื้องานเดียวกันนะคะแต่อย่างใดก็ตามการพัฒนาการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญนะคะรางวัลก็เป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนรู้หากถ้าว่าการอยู่ร่วมด้วยกันการพัฒนาการศึกษาและการให้โอกาสเป็นเรื่องดีนะคะเป็นเรื่องสร้างชีวิตและเป็นการสร้างตะกอนชีวิตได้อย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมยุวเกษตรถือว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างโอกาสให้กับนักเรียนแล้วก็สร้างโอกาสให้กับชุมชนและรวมถึงตัวคุณครูและผู้บริหารด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านไทรงามค่ะ วันนี้หนูจะมายกตัวอย่างกิจกรรมของโรงเรียนหนูเด่นๆที่ส่งออกต่างประเทศนะคะ เป็นผ้ามัดย้อมค่ะ เราส่งออกต่างประเทศ เราทำความรู้เกี่ยวกับชุมชนค่ะ เรามีการให้นักเรียนทุกคนนำสีต่างๆจากที่บ้าน หรือ วัตถุดิบต่างๆจากที่บ้านมาทำค่ะ เมื่อทำเราก็ได้ให้ความรู้กับชุมชน หรือไปศึกษาความรู้จากชุมชนค่ะ และได้ทำโครงการนี้ร่วมกับชุมชน ส่งออกต่างประเทศค่ะ ต่อมาเป็นการเลี้ยงปลากัดค่ะ นักเรียนจะโพสต์ขายปลากัดตามเพจโรงเรียนบ้านไทรงามค่ะ จะเพาะขายตัวละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท แต่ถ้าสีสันสวยๆ ก็จะขายราคาแพงขึ้นตามสีสันค่ะ เรียนของหนูยังมีอีกกิจกรรมอีกหลายอย่างเลยค่ะ หนูมีความสุขมากค่ะ ที่ได้ทำกิจกรรมกับที่โรงเรียน ตอนนี้มีเงินฝากมีเงินในบัญชีธนาคารหลายบาทเหมือนกันค่ะได้ที่ได้มาทำกิจกรรมค่ะ และหนูมีความภูมิใจที่ได้เป็นยุวเกษตรกรของโรงเรียนค่ะ และหนูจะนำความรู้ที่ได้เรียนรู้จากโรงเรียนไปต่อยอดที่บ้านค่ะ
ค่ะและจากที่ทุกท่านได้รับชมไปนั้นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าทุกพื้นที่ของโรงเรียนบ้านไทรงามแห่งนี้คือพื้นที่แห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริง ให้นักเรียนนะคะได้เกิดทักษะกระบวนการเรียนรู้ด้านต่างๆ และเกิดความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับชุมชนอย่างยั่งยืนนะคะ นอกจากนี้นักเรียนทุกคนที่นี่ค่ะยังมีบัญชีออมทรัพย์ส่วนตัวของนักเรียนแต่ละคนนะคะ เป็นการ เป็นการลดภาระแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองได้เป็นอย่างดีอีกด้วยและวันนี้ก็จะเห็นได้ว่าโรงเรียนบ้านไทรงามแห่งนี้คือโรงเรียนที่มีต้นแบบยุวเกษตร และสามารถปฏิบัติได้จริงอย่างยั่งยืนค่ะ